เอ่อคุณผู้ชมเคยนึกภาพตามไหมครับว่า วันหนึ่งเราอาจจะปลูกผักกินเองได้ แต่ว่าไม่ใช่สวนหลังบ้านเรานะ
ค่ะ
แต่เป็นบนดาวอังคารเลย ฟังดูเหมือนหนังไซไฟมากๆเลยนะครับ แต่วันนี้เราจะมาเออลองเจาะลึกข้อมูลงานวิจัยกันดู
ค่ะ
ว่าเรื่องนี้มันเป็นไปได้จริงไหมต้องใช้อะไรบ้าง แล้วพืชอะไรล่ะ ที่แบบมีแววสุดที่จะไปโตบนดาวแดงดวงนั้นได้
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่ท้าทายมากๆเลยนะคะ เพราะปัจจัยพื้นฐานอย่างดินนี่ก็ไม่เหมือนโลกแล้วเนาะ
ครับ
สภาพแวดล้อมก็เอ่อสุดขั้วกว่าเยอะเลย แล้วก็แน่นอนต้องพึ่งเทคโนโลยีเยอะมาก ซึ่งข้อมูลที่เราดูกันมานี่ก็น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ
งั้นเราเริ่มที่ดินก่อนเลยไหมครับ
ค่ะ
ดินดาวอังคารที่เขาเรียกว่าเรโกลิตเนี่ย
ค่ะ
เรโกลิต
มันก็พอมีแร่ธาตุอยู่บ้าง แต่เหมือนขาดขาดหัวใจสำคัญไปอย่างหนึ่งใช่ไหมครับ ต้องปรับปรุงยังไงบ้างคะ
หลักๆเลยนะฮะคือมันไม่มีสารอินทรีย์เลยครับ พืชบนโลกเรานี่ต้องการมาก
อ๋อค่ะ งานวิจัยก็เลยบอกว่าต้องเติมเข้าไป อาจจะเป็นเอ่อชีวมวล อย่างหญ้าสด หรือไม่ก็ใช้จุลินทรีย์บางชนิดที่มันตรึงไนโตรเจนได้
ๆ ตรึงไนโตรเจน
ใช่ค่ะ คือดึงไนโตรเจนจากอากาศมาเปลี่ยนเป็นปุ๋ยในดิน คือไนโตรเจนนี่สำคัญมากนะคะ เหมือนปุ๋ยหลักเลย แต่ดินดาวอังคารแทบไม่มี แล้วการปรับปรุงแบบนี้ก็ช่วยเรื่องเอ่อลดผลกระทบจากพวกโลหะหนักด้วยค่ะ
อ๋อ ครับครับพอแก้เรื่องดินได้แล้ว step ต่อไปก็คงเป็นสภาพแวดล้อมเนาะครับ อันนี้ก็ดูโหดเหมือนกัน อุปสรรคใหญ่ ๆ มีอะไรบ้างครับ
โห อันนี้หนักเลยค่ะ ทั้งอุณหภูมินี่ต่ำมาก หนาวจัดเลย
ครับ
แสงแดดก็น้อยกว่าโลก แถมยังมีเอ่อรังสีคอสมิก รังสี ยู วี ที่แรงกว่ามากๆ
อืม
นี่ยังไม่นับพายุฝุ่นอีกนะคะ ที่แบบรุนแรงมาก
โห ครบเลย
ใช่ค่ะ ทำให้การปลูกพืชแบบเปิดโล่ง กลางแจ้งแบบบ้านเราเนี่ย เออถ้าเป็นไปไม่ได้เลยค่ะ
ครับ
จำเป็นต้องสร้างสภาวะควบคุมขึ้นมาค่ะ เช่นแบบเรือนกระจก หรือเป็นโดมไปเลย
พูดถึงเรือนกระจกหรือโดมเนี่ยมันมีวัสดุอะไรใหม่ ๆ ที่น่าสนใจไหมครับ ที่แบบต้องเบาๆหน่อยขนไปง่าย ๆ แต่กันได้ดีอะไรแบบเนี้ย
มีตัวหนึ่งที่ในงานวิจัยพูดถึงเยอะค่ะ เรียกว่า Aerogel
Aerogel
ค่ะ จุดเด่นคือเบามาก ๆ แต่เป็นฉนวนกันร้อนกันรังสีได้ดีเยี่ยมเลยค่ะ
โห น่าสนใจ
แต่ถึงอย่างนั้นนะคะ เพื่อให้ปลอดภัยสุดๆ จากรังสีหรืออากาศแปรปรวนเนี่ย บางทีการสร้างโรงเรือนพวกเนี้ยให้มันอยู่เอ่อใต้ผิวดินนิดหน่อยอาจจะดีที่สุดค่ะ มั่นคงสุด
อ๋อ ครับครับโอเค มีดินที่ปรับปรุงแล้วมีโรงเรือนป้องกันอย่างดี คำถามต่อมาคือแล้วปลูกอะไรดีล่ะครับ พืชอะไรที่มันน่าจะรอดที่สุด จากข้อมูลที่เราดูกันมา มีตัวไหนเด่นๆครับ
มีหลายตัวเลยค่ะ ที่ดูมีแววดี ที่เด่นๆเลยก็คือมะเขือเทศค่ะ
มะเขือเทศ
ใช่ค่ะ เพราะมันให้ผลผลิตค่อนข้างเยอะ ผลใหญ่ ต้นก็แข็งแรงดี แล้วที่สำคัญคือเขาพบว่ามันโตดีขึ้นอีกนะ ถ้าปลูกกับพืชอื่น
เอ้าเหรอครับ
ค่ะ แล้วผลผลิตที่ได้เนี่ย เบื้องต้นก็คือปลอดภัยกินได้ค่ะ
น่าสนใจตรงที่ว่าปลูกกับพืชอื่นแล้วดีขึ้น มันเป็นยังไงเหรอครับ
อย่างเช่น ปลูกคู่กับถั่วค่ะ พวกถั่วลันเตาถั่วฝักยาวอะไรแบบนี้
อ๋อ
ซึ่งถั่วเองก็เป็นอีกตัวที่มีโอกาสรอดสูงเหมือนกัน คือถั่วมันเก่งตรงที่มันตรึงไนโตรเจนลงดินได้อย่างที่เล่าไปตอนแรก
ครับครับ ช่วยเพิ่มปุ๋ย
ใช่ค่ะ เป็นประโยชน์กับมะเขือเทศที่อยู่ใกล้ๆเลย แล้วถั่วเองก็โปรตีนสูง ปลูกได้ทั้งในดินจำลอง หรือจะปลูกแบบไฮโดรโปนิกส์ก็ได้ค่ะ
ไฮโดรโปนิกส์ก็คือปลูกในน้ำไม่ใช้ดินใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช้น้ำผสมสารอาหารแทนค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ นอกจากมะเขือเทศกับถั่วที่ดูเหมือนจะช่วยช่วยกันแล้ว ยังมีตัวอื่นอีกไหมครับที่น่าจะโอเค
มีค่ะ อย่างผักกาดหอม อันนี้ก็ดี เพราะมันโตเร็ว เก็บได้หลายรอบเลยถ้าปลูกในระบบควบคุม
อืม ครับ
หัวไชเท้าก็เด่นเรื่องโตเร็วเหมือนกัน ทนด้วย แล้วรากมันก็ช่วยพรวนดินได้นิดหน่อย
อ๋อ ครับ
สุดท้ายก็ผักร็อกเก็ตค่ะ คล้ายๆกันเลย โตไว ทน ใช้ที่ไม่เยอะด้วยค่ะ
ฟังดูแล้วเหมือนกับว่ากลยุทธ์สำคัญมันไม่ใช่แค่เลือกพืชอย่างเดียว แต่มันคือการเอ่อผสมผสานหลาย ๆ อย่างเข้าด้วยกันเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ทั้งปรับปรุงดิน สร้างที่กำบัง เลือกพืชที่โตไวทน หรือแม้แต่พืชที่มันช่วยกันเองได้
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือการสร้างระบบนิเวศเล็ก ๆ ขึ้นมาเลย ปัจจัยหลักๆ ก็คือต้องจัดการดินด้วยสารอินทรีย์ จุลินทรีย์
ครับ
ต้องควบคุมสภาพแวดล้อมแบบเป๊ะๆ แล้วก็เลือกพืชที่เหมาะสม รวมถึงเทคนิคปลูกร่วมกันนี่ก็ช่วยได้เยอะค่ะ
ครับผม
แต่ถึงผลผลิตเบื้องต้นจะปลอดภัยนะคะ ก็ยังต้องศึกษาผลระยะยาวกันต่อไปอยู่ดีค่ะ
ครับ
สรุปสั้นๆก็คือ จากข้อมูลที่เรามีนะคะ การปลูกพืชที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย มะเขือเทศ ถั่ว ผักกาดหอม หัวไชเท้า ร็อกเก็ต บนดาวอังคารเนี่ยเอ่อมันเป็นไปได้จริง ๆ ในทางเทคนิค
ครับ
ถ้าเรามีเทคโนโลยีเรื่องควบคุมสภาพแวดล้อม แล้วก็การจัดการดินที่ดีพอค่ะ
โห เป็นเรื่องที่ก็ให้ความหวังมาก ๆ เลยนะครับ แต่พอลองคิดไปไกลกว่านั้นอีกนิดนึง การแค่ปลูกพืชได้เนี่ย มันอาจจะแค่เอ่อก้าวแรกเองเนาะ
ใช่ค่ะ
ความท้าทายจริง ๆ อาจจะเป็นการสร้างระบบนิเวศเกษตรที่มันยั่งยืนบนดาวอังคารเลยก็ได้
อืม
ซึ่งก็คงไม่ได้มีแค่พืชอย่างเดียว อาจจะต้องมีสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ มาช่วยเกื้อหนุนกัน เอ่อ หน้าตาฟาร์มบนดาวอังคารจริง ๆ มันจะเป็นยังไงกันนะ
นั่นสิคะ
น่าคิดต่อจริง ๆ ครับ